สวัสดีครับ พามาใส่เบ็ดกับผม มาลองเหยื่อเป็นเหยื่อปลาหมอน้อยนะครับผมครับลูกปลาหมอน้อยครับผมครับกับปลากระดีที่ได้มาจากดักโต่งเมื่อวานแล้วครับผมครับ หมายของเราวันนี้ก็จะเป็นในห้วยเลยครับผมเพราะว่า มันปักง่ายครับในนานี่ไม่ไหวครับผมมันเข่ามันทีครับผมครับปลาหมอมันดิ้นเป็นเวิงกว้างนะครับตรงในห้วยครับผม เล่นมันในห้วยเลยครับผมครับช่วงนี้น้ำก็ไหลๆแล้วครับผมครับจักจะคือไม่ดู ปลามันจะอยู่ยังอยู่ในห้วยอยู่ไม่ดูนะครับปลาช่อน <laughs> นะครับ กลัวมันจะออกไปนาหมดก็กลัวครับผมครับเพราะว่าน้ำมาฝนตกพายุเข้านะครับผม ติดต่อกัน 4-5 วันแล้วมั้งนะครับผมนี่ก็ยังลงเม็ดปล่อยๆหมดวันเลยครับผมครับไม่ขาดเม็ดเลยนะครับ เอาละก็จะปักไปตามห้วยนะครับผมเหยื่อก็มีอยู่ ปลาหมอน้อยก็40ตัว แล้วก็มีปูน้อยด้วยนะครับผมครับดีไม่ดีเอาปูน้อยลงไปด้วยแต่ล็อตแรกจะเป็นปลาหมอน้อยก่อนครับผมกับเบ็ดประมาณสัก60-70 คันครับลุยกันเลยครับผม นี่ครับผมเหยื่อของเราครับ ปลาหมอตัวเมาะๆเลยครับผม มีอยู่40ตัวครับผม แต่ปลากระดีแซมๆนิดหน่อยครับ เอาละครับมาดูการเสียบเบ็ดกันครับผม ผมก็จะเกาะแถวๆตรง เขาเรียกว่าเตยมันนะครับเนาะสันหลังมันเนี่ย อาจจะไม่ชัดขออภัยด้วยครับผม นี่ครับอย่าให้ลึกจนอย่าให้ไปถึงเขาเรียกว่ากระดูกสันหลังมันนะครับ แต่ก็อย่าวินมากเพราะว่าวินมากก็เดี๋ยวมันดิ้นก็ขาดครับผม แต่อย่าให้ลึกถึงกระดูกนะครับพอมันจะมีแกนกลางเนาะมีกระดูกสันหลังอยู่ตรงนี้ก็กลางมันนั่นแหละเนาะ อย่าให้ถึงครับ นี่ครับให้พอดีๆเนาะ จะกล้องโฟกัสไหมทุกคน วันนี้มันชื้นความชื้นสูงครับหน้ากล้องอาจจะมัวๆนิดนึงต้องขออภัยครับผม โอเคครับก็ค่อนๆมาทางด้านหลังด้วยนะทุกคนอย่าไปเกาะตรงแถวๆนี่นะเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นตับไตใส่พุงมันครับผมครับด้านหลังมันจะเป็นแค่กล้ามเนื้อเนาะ นี่แหละโอเคเดี๋ยวไปดูวิธีเสียบในน้ำกันครับที่นี่ น้ำมานัวๆครับผมครับก็ สีขุ่นๆหวังว่าปลาจะตื่นน้ำใหม่ก็จะใส่ไว้อย่างนี้เลยครับผมนี่ เนาะมาลองดูกันครับเดี๋ยวปลาหมอน้อยจะมีปลาช่อน กินไหมครับผมในห้วยนี่ ส่วนตัวผมก็จะชอบ ประมาณนี้ครับผมนั่นเป๊ะเลยนะครับปักลงไปนี่เป๊ะเลยเดี๋ยวมาดูความลึกกันครับ เนี่ยประมาณนี้ครับผม พอจะท่วมหลังปลานิดๆนี่ครับ ให้ปลามันขึ้นหายใจได้ครับพอปลาหมอนี่มันต้องขึ้นหายใจเนาะ นะครับ เอาละ ตักให้แน่นครับผมครับ หรือจะลึกๆนิดนึงก็ได้ไม่เป็นไรครับนะขนาดนี้ก็ได้ เอาละ สวยครับผม เดี๋ยวมันก็จะดิ้นอยู่อย่างนี้แหละครับ เอาละเดี๋ยวใส่ไปเรื่อยๆครับผมตามริมห้วยเนาะ หมายนี่สวยเลยครับผมใต้ร่มไม้ครับ น้ำขึ้นน้ำใหม่ๆอย่างนี้ปลาช่อนชอบหากินใต้ต้นไม้ครับผม ตักเนียนๆจักหน่อยครับ เพราะว่าเหยื่อลูกปลานี่บางทีพวกมีนกยางกินนะครับ เดี๋ยวมันจะถอนเบ็ดเองไปนะครับ เอาละครับ ดิ้นดีครับผม นี่ครับ มันๆนะ บางคันก็ลองไว้ในทุ่งนาดูครับผม บิ่งนาติดห้วยนี่แหละครับ หมายสวยอยู่กับผมแต่ปลาช่อนมันจะไปอยู่ทางไหนท่านแหละน้ำมันไหล มันไปไม่ได้ทั่วครับ ต้องกวาดกว้างหน่อยครับผมเหยื่อปลาหมอนี่ เอาละ มัน <laughs> เอาลงอีกหน่อยเพื่อน้ำลดครับ โอเคเหมาะขนาด เห็นตะวันแล้วครับทุกคนในรอบ2 วันหรือเปล่า2 หรือ 3 วันน่ะ <laughs> เพิ่งเห็นตะวันนี่ครับผมโคราชบ้านผมอำเภอหนองบุญมาก แต่ก็ยังฝนปล่อยๆอยู่นะครับผม ใส่เบ็ดมาเรื่อยๆครับผมครับจะกี่ใส่ทันค่ำไปดูนี่ เหลือเบ็ดหลายเลยครับ เอาละครับรีบครับผมทำเวลาครับ เหยื่อปูออกมาแล้วครับในถุงเขียวนะ ครับผมค่ำซะก่อนครับผมใส่ได้แค่40 คันครับ ก็เหยื่อปูก็ไม่ได้ใส่เลยครับผมใส่แต่เหยื่อปลาหมอน้อยครับ ก็เดี๋ยวมายามกันเนาะ รีบยามกลับก่อนครับผมครับเดี๋ยวจะมืดซะก่อนนะครับเดินดูผ่านๆครับผมครับยามกลับ เผื่อมีสักแต้มเนาะ ไฟแบตก็ไม่ได้เอามาครับต้องทำเวลาครับ สวัสดียามค่ำคืนครับทุกคนโอ้พี่น้องเราเปิดเพลงเสียงดังอยู่ข้างห้วยครับผมครับผมก็เลยจะไม่สามารถใช้เสียงพากย์ได้ด้วยครับเด้อเพราะว่า เพลงมันติดลิขสิทธิ์ครับผมครับ เนาะเดี๋ยว <laughs> ยามเบ็ดไปเรื่อยๆเลยครับผมครับมีแต้มก็จะถ่ายดูเนาะ แต่จะไม่มีเสียงด้วยครับเด้อ ยามมาเรื่อยๆครับผมเริ่มไกลเสียงเพลงแล้วครับพากได้แล้วครับที่นี่ <laughs> คันนี้มีดิ้นครับทุกคน โอ้ช่อนน้อย <laughs> เอาละ เหยื่อน่าจะเป็นปลาหมอน้อยครับอันนี้จำได้ เหยื่อลูกปลาก็กัดดีอยู่ครับผมแต่มันไม่ค่อยติดครับผมครับส่วนใหญ่จะเป็นตีกระเด็นตีรุดนะครับผมหมายถึงว่าตีเหยื่อรุดอะ ถึงได้แต้มที่2ครับผมครับตัวแรกอยู่ติดเสียงเพลงเลยครับพากเสียงไม่ได้ขออภัยครับผม พี่น้องเรามาเปิดเพลงฟังริมห้วยครับผมครับ ถ้าเสียงเพลงเข้าไปก็ติดลิขสิทธิ์ครับผมครับ <laughs> เข้าใจกันเนาะโอเคครับปลดตัวนี้ใส่หมวกครับผมใส่ตัวที่2แล้วนะครับ อ๋อลืมแจ้งครับต่อไปเป็นเหยื่อปูครับผมเพราะว่าปลาน้อยหมดแล้วครับ เหยื่อปูไปยามรอบเช้าครับผมจะมีแต้มไม่รู้ครับรอบเช้านี่ มาลุ้นกันนะครับด้วยเหยื่อปูครับผมครับซะส่วนใหญ่ มีตัวนึงครับผมปลาช่อนน้อยครับ กินเหยื่อปลาหมอตัวใหญ่เลยครับ จำได้ว่าคันนี้ใส่ปลาหมอค่อนข้างใหญ่ไปเลยเท่านิ้วโป้มือเนี่ย กินได้เฉยครับผม ตัวที่3ครับผมครับปลดแล้วก็เดี๋ยวใส่เหยื่อเขียดไว้ครับผมจับเขียดมาเลยตัวหนึ่ง สมเหยื่อเอาครับผม ได้ไอ้ก็ใส่ไว้ครับ ไม่ค่อยมั่นใจปูเท่าไรครับกลางคืน ตัวใหญ่ๆยังไม่เห็นครับ เอาละคราวนี้ใส่เหยื่อเขียดไว้ครับผม รอลุ้นรอบเช้า น้ำเชิงลดไว้ครับต้องใส่ไว้ต่ำๆนิดนึงครับผม เอาละครับไปกันต่อครับเหลือเบ็ดอยู่ประมาณแค่ 3-4 คันครับผมไม่รู้จะมียึกตัวไหมนะครับ หมดเบ็ดแล้วครับผมสรุปว่าได้3ตัวครับรอบกลางคืนครับผม รอลุ้นกันตอนเช้าต่อนะครับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ อรุณสวัสดิ์ครับ พามากู้เบ็ดยามเบ็ดกับผมครับ เหมือนจะมีแต้มแล้วครับผมมองไปข้างหน้าดินครับผมครับ เอามาหย่อนไว้ตรงนี้4คันครับผมเห็นหมายสวยครับ1 ใน 4ทำงานครับผมครับ ว้าวโอเคครับเหยื่อปลาหมอน้อยครับตรงนี้จำได้ตอนใส่1 ใน 4ทำงานนะผม แวะมาดูตรงนี้ก่อนครับผมก่อนจะไปจุดใหญ่ครับผมครับเอาละครับมาแล้ว1ตัว ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับแต่พอได้อยู่ มาถึงห้วยแล้วครับที่ใส่ไว้ประมาณ30กว่าคันครับผม เกือบ40นั่นแหละน้ำลดไปเยอะเลยครับผมครับเมื่อคืนนี้ยัง เกือบถึงหัวเข่าเลยจุดนี้ ตอนนี้เหลือแค่ครึ่งแข้งครับผม เลยจะตุ่มมานิดหน่อยเอง ครับเมื่อคืนนี้น้ำไหลลาดทางตรงนี้หมดเลยครับ เมื่อคืนได้ตรงนี้ตัวหนึ่งครับผม ตอนเช้าผมกลัวเหยื่อจะลอยฟ้านะ น้ำลดแบบนี้ นั่นจริงๆเลยลอยฟ้าครับผมโอ้ยตายเลย อุ้ยทำไมน้ำลดเร็วใช่ครับคุณเหยื่อผมอยู่นู่น ห่างจากน้ำ เกือบคืบเลย ตายแล้วจะได้ลุ้นไหมล่ะทางนั้น เดี๋ยวปลดเอาปูหน่อยคืนกับผมครับ ปลาหมอหน่อยลอยฟ้าหมดเลยครับผมครับ เดี๋ยวปลดปล่อยครับผม ดีนะยังไม่ตายครับสงสัยน้ำเพิ่งลดครับผม ลดยังไม่นาน ส่วนปูที่ปลดเอาคืนครับพอมันหายากครับผมเดี๋ยวจะได้มีโอกาสมาใส่เบ็ดเหยื่อปูเต็มๆรูปแบบให้พี่น้องได้ดูอีกจักทีครับผม เนาะ ตอนนี้เหยื่อปลาหมอหน่อยครับผมครับ เดินดูเอาปลาก่อนครับผมยังไม่กู้ครับขากลับค่อยกู้กลับมาครับเพราะว่ารถจอดอยู่ด้านหลังเนาะ ตรงนี้เนาะ ก็ยังไม่มีวีแววครับผมครับ ส่วนใหญ่จะเหยื่อเหลือครับผมหรือไม่ก็ลอยฟ้า แต่ทั้งคลองมีน้ำลดแค่นิดหน่อยครับโชคดีไปลดแค่ประมาณแค่นี้ครับผม เหยื่อก็ยังพอได้แตะๆผิวน้ำอยู่นะครับ แต่เหยื่อปูในห้วยนี่เหมือนจะไม่ค่อยเข้าท่าครับผมครับ สู้เหยื่อปลาหน่อยไม่ได้ครับผม เอาละเดินดูไปเรื่อยๆนะครับเนาะมีรุ่นหลายคันอยู่ครับ เอาละครับและแล้วก็มาเจอคันที่มีอาการครับผมแต่ไม่ดิ้นครับ แต่มีนมๆนิดนึง มาคืนใส่เหยื่อเขียดไว้ครับคันนี้ มีดึงๆนมๆลงครับ แต่เหมือนจะไม่อยู่หรือเปล่าไม่เห็นตัวปลาครับ โอ้จริงด้วยครับไม่อยู่ครับ นี่ตัวเบ็ดเกาะยาอยู่นี่ครับ เหยื่อเขียดเอาครับผมเมื่อคืนจับเขียดได้ 4-5 ตัวครับ เลยเสียบไว้เป็นบางคันนะครับ อันนี้เหยื่อเขียดครับผม แต่ตอนใส่เหยื่อปลาน้อยมันก็ตีครับจุดนี้แต่ไม่ติดสักทีครับผมมันปากท่อครับนี่ ไหลเข้านา แต่น้ำเลิกไหลเมื่อแล้วครับผมครับเมื่อคืนยังไหลอยู่เลย น้ำลดเร็วมากครับ ไปกันต่อครับ อุ้ยคันนี้ก็ลอยลุดครับทุกคน พันกอเข่าเลยครับคันนี้ไว้ในนาครับเหยื่อเขียดครับผม ไอ้ย่าถ้าได้เขียดมาจีได้ปลาเด้ทางนั้น นี่ครับพันกอเข่านู่นเลยนี่ลอยไปช่อนแล้วครับดินจะตายนี่ มับกอเข่าเลย เสียดายครับผม ยังไม่มีแต้มครับแถบนี้ ลอยตะลุดครับผม นี่ครับทุกคนผมใส่เหยื่อปูแบบนี้นะครับ ข้างคืนทั้งคืนก็ไม่ตายครับผม ให้เขามีส่วนอยู่เหนือน้ำ ประมาณครึ่งนึงครับ เพราะปูต้องหายใจนะครับ อยู่ประมาณนี้แหละครับผม ไม่ตายครับถ้าไว้กับพื้นนี่บางทีตายครับ เอาละ ปูกันต่อครับผม ขั้นสุดท้ายครับผมเหยื่อเรือแล้วก็ลอยฟ้าครับผมครับ น้ำลดเร็วครับผม ได้ปลาตัวเดียวครับตอนเช้าเอาละก็ยังดีครับผมนึก ว่าจะเหี่ยวซะแล้วนะครับ ครับทุกคนตอนเช้าก็ได้ตัวเดียวเนาะ ดีนะใหญ่เบ็ดไปหย่อนไว้ตรงจุดนู้น4 คันครับผมทำแมนเหี่ยวเลยแหละนี่ครับตอนเช้าได้ตัวนึงครับผมเมื่อคืนก็ได้ ใหญ่กว่านี้ ตัวนึงแล้วก็น้อยกว่านี้อีก2ตัวครับผมครับ รวมทั้งหมดได้ปลา4ตัวครับผม <laughs> ก็ถือว่าโอเคครับผมครับเนาะเบ็ด40 คันได้ปลา4ตัวเหยื่อปลาหมอน้อยครับผสมกับปูปูนี่ไม่ได้ผลเลยครับผมครับไปได้สักคันเลยนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าค่อยดูกันแบบใส่เหยื่อปูน้อยแบบเต็มรูปแบบอีกทีนึงเนาะให้เวลามันเหมาะสมก่อนครับให้อากาศมันหนาวๆกว่านี้จักหน่อยครับผมตอนนี้มันเป็นบรรยากาศ พายุเข้าครับผมครับไม่ใช่หนาวแล้วนี่พายุเข้าครับผมครับเหยื่อปลาหมอน้อยก็เขียดก็ยังทำงานอยู่ครับผมครับยังพอใช้ได้ครับผมครับแต่ปลาบ้านผมมันไม่ค่อยชุ่มครับแล้วก็บวกกับน้ำมันไหลมันก็กระจายไปทั่วครับผมครับก็เลยผลงานก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ได้มา4แต้มพอได้ตำน้ำพริกนะครับผมครับ เอาละครับเจอกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวพรานพลจะพาไปหาอยู่หากินแนวไหนก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากด้วยครับสวัสดีครับ <laughs> กูเบสครับผม กลับบ้านกัน